เตรียมมาหรือเปล่า
เอ้ยนั่นสิคะพี่ขา
ไหนล่ะจ๊ะน้อง
จะใช่ก็จะใช่
ไป
พี่คะ
ไหน
เต้นรำกันดีกว่า
งานเต้นรำนี่มันต้องใช้อะไรมั่งเหรอ
เออก็อาจจะใช้สาวใช้สักคนเนาะใช้ที่ไหนหรอคะ ที่บ้านที่นี่เองอะ ใช้แค่สี่ห้าคนตรงนี้มันเกินไปแล้วนะคะ
ทำไป ก็ต้องการชุดสว
อืมจะเด็ดได้สิเอาชุดที่ไหนดีนะ
ยๆก็ชุดนอนพวกเราก็สวยอยู่แล้วแค่ชุดนอนก็พออยู่แล้วค่ะ
จริงด้วยชุดนอนนะคะชุดนอนก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ซินเดอเรลล่าขอไปขอไป ขอไป
ไปด้วยได้ไหมอ่ะ
แกคิดว่าแกเป็นใครคะ จะเป็นงานเต้นแบบแล้วแกเป็นงานที่สูงสักนะคะแกเป็นแค่คนรับใช้อะค่ะค่ะค่ะ
ไปลุมมันจิกหัวมัน
ฉัน แล้วจะให้ฉันถูพื้นอยู่อย่างนี้เหรอ
ถูไป
ก็ถูกไปสิ
ถูไปอ่ะ
แล้วใครให้ใช้ไม้ฮะ
อ๋อ
ใครให้ใช้ไม้ฮะ
อ่ะเอาเอาเลยเอา
ให้ฉันไปด้วยเถอะฉันจะยอมถูบ้านให้หมดเลยอะให้ฉันไปด้วยนะ
ถูไปสิก็ถูไป
สู้สู้
ให้ฉันไปด้วยนะ
สู้สู้ขัดหรือยังนะสู้ขัดหรือยัง
เอาจะยอมขัดทุกอย่างทำงานทุกอย่างให้เสร็จเลย
ตบตบ ตบเลยไม่มีเหตุผลตบ
นะ ให้ฉันไปเถอะ
ต้องตบ ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อต้องค่ะ หรือว่าต้องการนะคะ ความสามารถพิเศษนะคะ เป็นตุ๊ดค่ะ วันนี้ จะมา เป็น contemporary dance ค่ะ อะไรนะคะ
ขอล้มทีหนึ่ง ถอยหลังไปก่อนถอยหลังไปอีก อ่าเป็นท่าสวิงแล้วหมุนแล้วล้ม ลบ ไม่เอาไม่เอาหน้าเอาล้ม วิดวิดพื้นวิดพื้นวิดพื้นลงไปวิดพื้น เอาทำต่อไปมีความสุขทำต่อไป ไปกินข้าวกันมา
ต้องหยุด
อายุ
กว่าจะเข้าใจ
เออกูไม่เข้าใจว่าล้ม
บอกไม่นั่งเลยนั่ง
เหมือน
เอาเลย
เป็นนะแก
ถ่ายละ ซีเรียสซีเรียส อ่าโอเคทีนี้ พอแล้วจับมือกันได้เลยพอไม่ได้เลย
ฮะ
พอแล้วเดี๋ยวเหนื่อยโอเค บ้างสามคนวันนี้
ก็สนุกดีค่ะ
ดีค่ะ
เฮ้ยทำไมตอบเหมือนกันเลยอ่ะ
เราคิดว่าถ้าเลือกหนึ่งคนน่ะแบบคิดว่าสามคนนี้ใครจะชนะได้เป็น
ชนะแน่แน่
ก็คงเป็นเขานะ
คงอย่างนั้นละค่ะ
เราเรามาจากไหนกันบ้างคะเนี่ย
อ๋อมาจากโคราชค่ะ
มาจากบ้านค่ะ
มาจากนิวยอร์กค่ะ
อ่ารวมรวมพลังกันแล้วเฮ้ทีนึงค่ะ
ท่าไหนดี
อ่าเรียบร้อย